รถ automatic สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้คันนี้เป็นรถของคุณเบิร์ตนะครับ ซึ่งก็ได้มีการเอาสไตล์ของ MotoGP เนี่ยมาวางบนตัวรถนะครับซึ่งลายนี้เป็นลาย หกสิบ ปีของ Yamaha ด้วยนะครับมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ย ดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองปกติตัว AEROX เนี่ยก็เป็นรถ automatic ทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อมีการเพิ่มเติมในเรื่องสีสันของอารมณ์ MotoGP เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ดูรถมีความดุดันมากขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่เขาใส่ลงไปในคันนี้มีอะไรบ้างนะครับในจุดแรกเลยที่จะพาเพื่อนๆมาดูก็คือในเรื่องของชิวหน้านะครับนี่ช่างโอลงกลึงบางมดนะครับใส่เป็นตัวชิวเล็กๆครับเป็นตัวชิวเล็กๆส่วนตัวปั๊มนะครับใส่เป็นตัวปั๊มของดีลินนะครับรวมถึงกระปุกน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนั้นถัดลงมาจากตัวด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวคาร์บอนและที่ได้มีการเพิ่มเติมเข้ามาในจุดนี้ก็จะทำให้ตัวรถมีความดุดัน ส่วนใต้คางของไฟคันนี้นะครับก็ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของวิงเข้าไปนะครับเป็นวิงถ้าจะบอกว่าจะคล้ายๆวิง air duct ของตัวรถ MotoGP ก็ไม่ผิดเช่นเดียวนะครับก็ จะวาง เต็มนะครับจะวางเต็มจากด้านซ้ายเนี่ยไปด้านขวาเลยนะครับตัววิง air duct นั่นเองนะฮะ ขยับมาตัวที่ปั๊มด้านล่างนะครับ ก็เป็นชุดปั๊มที่ มีการแปลงแล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของขาแปลงเนี่ยเอาไว้ให้กับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับนะครับซึ่งจะดูได้ว่ามันจะดูเต็มกับวงล้อมากเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับตัวโช้คเองก็ได้มีการเพิ่มเติมในเรื่องของการปัดเงาเข้ามาด้วยนะครับจะทำให้ตัวโช้คเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ขยับมาที่ด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการคาดลายของตัว MotoGP อย่างเต็มๆเลยนะครับส่วนด้านบนของตัวรถเนี่ยก็ยังมีตัวขอเกี่ยวเอาไว้ให้กับ ผู้ใช้งานได้ใช้งานอีกหนึ่งตัวนะครับและนอกจากนั้นในตัวฟุตบอร์ดเองก็เป็นฟุตบอร์ดแต่งของ จี ที อาร์ นะครับซึ่งเป็นตัวฟุตบอร์ดกันลื่นนะครับเวลาต้องวางเท้าเนี่ยมันก็สามารถช่วย กันไม่ให้ขาเราถลายลื่นไปด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับในตัวของหม้อน้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นของตัวหม้อน้ำ บี อาร์ ดี นั่นเองนะครับรวมถึงตัวสายทางเดินหม้อน้ำต่างๆเนี่ยก็ใช้เป็นของเซมโก้นะครับแต่ตัวนี้มองดูแล้วฝาหม้อน้ำสวยทีเดียวครับ ตัวสวิงอาร์มนะครับมากันต่อที่สวิงอาร์มเลยตัวนี้ก็มีการ ออกแบบใหม่เพื่อให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสวิงอาร์มแบบตัวไล่เบามาด้วยนะฮะจะเห็นได้ว่ามีการเจาะ milling เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของตัวท่อคันนี้เป็นตัวท่อของซาร์นะครับ แล้วก็มีการเดินคอท่อใหม่ทั้งใบนะครับ เพื่อให้มี ความเหมาะสมกับตัวบล็อกของเครื่องยนต์ แล้วก็เวลาวางกับตัวรถเนี่ยมันก็จะดูมีความ match กันนั่นเองนะครับ ด้านท้ายจะเปิดท้าย ก็คือเอาตัว บังกันโคลนเนี่ยออกไปนะครับ โชว์ด้านท้ายเต็มๆเลยนะครับเนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็มีการใส่โช้คอัพของ อาร์ ซี บี เอาไว้อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยแกนตัวแกนเนี่ยส่วนตัวแกนเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับ ก็เข้ากับตัววงล้อหลังที่เป็นสีทองอยู่เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นตัวยาง ก็ได้ใช้เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ใช้เป็นยาง ไอ อาร์ ซี แล้วตัว สติกเกอร์สีขาวนี่นะครับ ก็น่าจะเชื่อว่าน่าจะมีการ adapt ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวยางก็จะใช้เป็นยาง หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ นะครับ ส่วนตัวแข้งฝาเครื่องเนี่ยก็มีการ paint ลายใหม่นะครับ รวมถึงได้มีการ เดินสายของตัวน้ำมันใหม่เพื่อให้งานดูมีความเรียบร้อย แล้วก็ดูสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้มี ลวดลายที่มีรายละเอียดของตัวรถที่ สวยดุดันแล้วก็ลงตัวทีเดียวนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับมีงบประมาณในการตกแต่งไม่แพงครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับผมในงานนี้